เทศบาลนครแม่สอดค่ะจัดการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกระดับเทศบาลครั้งที่สองทับสองห้าหกสามค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกระดับเทศบาลครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่และพนักงานเทศบาลนครแม่สอดคณะครูนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดประธานชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงด้วยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอแม่สอดดำเนินการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในแต่ละตำบลของทุกเดือนเพื่อปลูกจิตสำนึกให้แก่ประชาชนในพื้นที่ให้มีความรักสามัคคีมีความสุขร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างต่อเนื่องจึงได้ให้ทางเทศบาลนครแม่สอดจัดทำแผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชุมชนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรายงานให้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอแม่สอดทราบจึงมีการประชุมในครั้งนี้ขึ้นโดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วยประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบถึงกิจกรรมจิตอาสาเทศบาลนครแม่สอดในการจัดทำแผนการกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การรับรองรายงานการประชุมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาเรื่องขอพิจารณาและขอเสนอแนะตามตารางมอบหมายของการจัดกิจกรรมของกองฝ่ายเทศบาลนครแม่สอดตารางมอบหมายการจัดกิจกรรมโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดการหารือการจัดกิจกรรมจิตอาสาของชุมชนและเรื่องอื่นๆ